นี้นะครับอีกหนึ่งเรื่องสำคัญในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีการเห็นชอบแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทย 4 ตำแหน่งด้วยกัน โดยโยกอธิบดีกรมการปกครองกับอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอครับ คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมครม.มีมติให้นายชัยวัฒน์จุนถิรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย โดยให้นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองแทน นอกจากนี้เห็นชอบให้นายนฤชาโคสาศิวิไลอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกัน โดยให้ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นแทนครับ นักข่าวไปรอสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ช่วงเช้าตอนก่อนประชุมครม.เลยนะครับท่านบอกว่าการโยกย้ายเนี่ยไม่ได้ย้ายเพราะว่าส่วนตัวคนไหนเคยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับรัฐมนตรีคนใดแต่ว่ายึดประสิทธิภาพการทำงานเป็นหลักก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองส่วนในช่วง3 เดือนนี้จะมีโยกย้ายอีกหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับงานลองฟังเสียงดูครับ
แล้วคนที่ใกล้ชิดมท.1คนเก่าข้าราชการอื่นจะโดนย้ายด้วยป่ะ
ไม่ใช่ย้ายเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดม.1ย้ายเพราะว่าผมต้องการที่จะทำงาน ในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเอาประสิทธิภาพเป็นหลักนะครับไม่บอกแล้วไม่มีสี มีแต่สี มหาดไทย
อย่างอธิบดีสองคนที่โดนเนี่ยเป็นเพราะอยู่สายบุรีรัมย์หรือเปล่าที่โดน
ไม่เกี่ยวกับสายบุรีรัมย์ครับเกี่ยวกับงาน
พอจะบอกได้ว่างานไหนที่ตอบโจทย์
เดี๋ยวเอาให้ชัดเจนก่อนว่าเขาย้ายใคร
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับผมบอกแล้วผมมาทำงาน ก็จากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะคงจะ ถ้าทำงานก็ไม่มีอะไรผมไม่ได้ตั้งเป้ามาว่าจะย้ายคนไหนนะฮะผมเข้ามาดูในรายละเอียดของงานแล้วรู้สึกว่าตรงไหนที่เป็นปัญหาอุปสรรคก็ดำเนินการตามนั้นก็ยังบอกว่ายังไม่แค่นี้ผมบอกแล้วว่าภายใน3 เดือน ไม่ใช่ว่ารอถึง3 เดือนแล้วไปปรับกำลังนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นช่วงของการปรับกำลังอยู่แล้วเพราะนั้นตรงไหนที่จิ้มไปแล้วปัญหามันมีก็ดำเนินการอันไหนดีก็จะได้รับการโปรโมทสิ่งที่ผมดำเนินการ ผมว่า ส่วนใหญ่ของข้าราชการในกระทรวงเขาต้องรับรู้